สำหรับคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีค่ะ จุดประสงค์ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือเราเนี่ยจะส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็คัดกรองภาวะที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงวัยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีค่ะ ในผู้สูงอายุนะคะ ที่พออายุมากขึ้น โดยเฉพาะอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เราจะพบว่าเราอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหกล้มหรือบางคนอาจจะขึ้นบันไดลำบากกว่าเดิม ต้องจับราว ลุกจากชักโครกลำบาก ที่เราอาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากอายุที่เยอะขึ้นเฉยๆ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อน้อย ที่ถ้าเราได้เข้ามารับการประเมินเนี่ย เราก็จะมีวิธีการประเมิน แล้วก็ให้การรักษาที่อาจจะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้แข็งแรงแล้วก็คล่องแคล่วกว่าเดิมค่ะ ของผู้สูงอายุเนี่ยมาได้หลายแบบ บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่ากลืนติด กลืนเจ็บ หรือบางครั้งรู้สึกว่ากลืนแล้วอาหารไม่ลงไปข้างล่างอะค่ะ ยังค้างอยู่ในปากเป็นต้น ทำให้บางคนเนี่ยไม่กล้าออกไปข้างนอก เพราะว่าตัวเองต้องใช้เวลาในการรับประทานอาหารนานกว่าปกติ หรือว่าไม่กล้าเอ่อออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ก็มันก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางทีอาการมันจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆ ที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้ต้องมาหาหมอหรือเปล่า แต่ว่าพอเราเข้ามารับการประเมิน เรามีการทดสอบอะค่ะ ให้กลืนน้ำน้อยๆก่อน แล้วค่อยกลืนเยอะ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบว่าเรามีปัญหาในส่วนไหนของการกลืนค่ะ ภาวะเหล่านี้ที่พูดไปสามารถดีขึ้นได้ค่ะ เราก็จะให้การดูแลหนึ่งคือต้องมาวินิจฉัยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีโปรแกรมเพื่อให้กลับไปฝึก หรือว่าต้องไปตรวจอะไรเพิ่มเติม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนัดมาเพื่อมาประเมินซ้ำ แล้วก็ติดตามผลค่ะ ถ้าติดขัดตรงไหนเราก็จะเหมือนปรับเปลี่ยนวิธีการ ปรับเปลี่ยนโปรแกรม แล้วก็ติดตามอาการไปเรื่อยๆค่ะ จุดเด่นของคลินิกของเรานะคะ คือเราให้การดูแลผู้สูงวัยที่เข้ามาเนี่ยโดยทีมสหสาขาวิชาชีพค่ะ เวลาผู้สูงอายุมาเนี่ยไม่ได้เจอแค่หมอเพียงอย่างเดียว ก็จะเจอทั้งคุณพยาบาล นักโภชนาการ มีเภสัชกร นักกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด นักสังคมสงเคราะห์ เราก็จะมีทีมอื่นๆค่ะที่เข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็เข้ามาช่วยดูแลผู้สูงอายุด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจเข้ารับการประเมินที่คลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่คลินิก อาคารสธชั้น สี่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย หรือโทรศัพท์เข้ามาทำนัดได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ